เรื่องราวมากมาย ที่เรานำมาเล่าให้ฟัง ที่จะทำให้คุณสุขสันต์ แบ่งปันเรื่องดีๆ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆ ซึ่งนำเรื่องราวดีๆมีคุณค่ามาอ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังเป็นประจำนะคะ ตอนนี้กำลังอ่านประวัติและปฏิปทาพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรนะคะ ซึ่งในตอนที่แล้วก็เป็นตอนที่ท่านได้พบกับ หลวงปู่มั่นนะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ค่ะเป็นเวลาที่พระอาจารย์ฝั้นได้พบกับพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต และได้ปวารณาตนขอเป็นศิษย์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะ นับมาถึงปีนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็ เก้าสิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ ต่อมาพระอาจารย์ฝั้นกับสามเณรพรหมผู้มีศักดิ์เป็นหลานได้ธุดงค์ไปที่อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี และได้ไปภาวนาอยู่ที่ถ้ำพระบทซึ่งก็มีข่าวล่ำลือว่าที่นั่นผีดุมากนะคะ เมื่อไปอยู่ คืนแรกก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในคืนที่สองก็ได้ยินเสียงต้นไม้เขย่าดังเกรียวกราวเป็นระยะระยะ พระอาจารย์ฝั้นกับสามเณรพรหมจึงได้ออกจากกลดมาเพื่อพิสูจน์ว่าเสียงต้นไม้ที่ดังเกรียวกราวเกิดจากอะไรแน่ เรามาฟังต่อกันเลยนะคะ ชีวประวัติและปฏิปทาพระอาจารย์ฝั้นอาจาโร วัดป่าอุดมสมพรจัดทำเป็นอนุสรณ์ถวายแด่ท่านพระอาจารย์ฝั้นอาจาโร คืนนั้นเป็นคืนเดือนหงาย จึงได้เห็นบ่างขนาดใหญ่สามตัว ตัวโตเท่าแมวบินฉวัดเฉวียนอยู่บริเวณต้นตะเคียนใหญ่ บางทีก็กระพือขึ้นไปตามเถาวัลย์ แล้วเขย่ากิ่งตะเคียนเล่น สะเก็ดจากกิ่งและใบที่แห้งร่วงหล่นลงมานั้น เหมือนผีมาเขย่าต้นไม้ไม่มีผิด ในคืนต่อมาเสียงเขย่าต้นไม้ก็ยังปรากฏอยู่ทุกคืน แต่พระอาจารย์ฝั้นกับสามเณรพรหมได้ประจักษ์ความจริงเสียแล้ว จึงไม่ได้สนใจอีกต่อไป ระหว่างบำเพ็ญภาวนาอยู่ที่ถ้ำพระบทนั้น การบิณฑบาตก็ได้อาศัยเพียงตายายชาวไร่สองคนผัวเมียไม่มีลูก ซึ่งไปปลูกบ้านอยู่กลางดง ห่างถ้ำประมาณหนึ่งร้อยเส้น ทั้งคู่ประกอบอาชีพในการทำไร่ข้าว และปลูกพริก ปลูกฝ้าย เมื่อบิณฑบาตแต่ละครั้ง ได้ข้าววันละปั้น และพริกกับเกลือเท่านั้น ตกเย็นท่านก็ฉันยาดองด้วยน้ำมูด กล่าวคือเอาลูกสมอมาดองกับน้ำมูดของท่านเอง ในกระบอกไม้ไผ่ แล้วเผาไฟให้สุก เมื่อครบสิบห้าวันแล้ว พระอาจารย์ฝั้นจึงได้พาสามเณรพรหมออกเที่ยวธุดงค์ต่อไป โดยตั้งใจว่าจะไปให้ถึงภูเขาควายในประเทศลาว แต่ในที่สุดเมื่อข้ามโขงไปแล้วก็เปลี่ยนใจ เพราะจากการสอบถามทางไปภูเขาควายกับพระภิกษุบางรูป และชาวบ้านได้รับคำบอกเล่าว่า ขณะนี้ฝรั่งเศสเข้มงวดกวดขันการเข้าประเทศมาก ท่านตรองดูแล้วเห็นว่าหนังสือเดินทางก็ไม่มี ใบสุทธิก็ไม่ได้ติดตัวมาด้วย หากเกิดเรื่องขึ้นจะลำบาก ญาติโยมที่จะช่วยเหลือก็ไม่มี เพราะต่างบ้านต่างเมือง อีกประการหนึ่ง เมื่อภาวนาออกนอกลู่นอกทางก็ไม่มีผู้ใดจะปรึกษาแก้ไข เพราะห่างไกลครูบาอาจารย์ จึงตกลงเดินทางกลับ แต่มิได้กลับตามเส้นทางเดิม คราวนี้เดินเลียบฝั่งโขงขึ้นไปทางเหนือน้ำ โดยเดินไปตามทางเดินแคบๆ สองข้างทางเป็นป่าทึบ ทางดินที่เดินปรากฏรอยตะกุยของเสืออยู่บ่อยๆ ทั้งเก่าทั้งใหม่คละกันไปเรื่อย ยิ่งตอนที่ตะวันลับไม้จะได้ยินเสียงเสือคำรามร้อง ก้องไปทั้งหน้าหลัง แม้จะภาวนาอยู่ตลอดทาง แต่จิตใจก็อดหวั่นไหวไม่ได้ จนบางครั้งถึงกับภาวนาผิดผิดถูกถูก เพราะไม่แน่ใจเอาเสียเลยว่าเสือจะโจรเข้าตะครุบเอาเมื่อไหร่ เพื่อให้กำลังใจกล้าแข็งขึ้น พระอาจารย์ฝั้นได้อุทานภาษิตอีสานขึ้นมาบทหนึ่ง ซึ่งท่านเคยพูดถึงบ่อยๆเมื่อครั้งยังเป็นฆราวาสว่า เสือกินโคกินควายเพิ่นช้าใกล้ เสือกินอ้ายเพิ่นช้าไกล ภาษิตบทนี้ท่านอธิบายให้ศิษย์ฟังในระยะหลังว่า ถ้าเสือกินโคหรือกินควาย เสียงร่ำลือจะไม่ไปไกลเพราะเป็นเรื่องธรรมดา คงร่ำลืออยู่เฉพาะในหมู่บ้านนั้นๆ แต่ถ้าหากเสือกินคน หรือกินพระกรรมฐานแล้ว ผู้คนจะร่ำลือไปไกลมากทีเดียว ภาษิตที่ท่านอุทานขึ้นมาบทนั้น ยังผลให้ท่านข่มความกลัวในจิตใจได้ดีขึ้น ขณะเดียวกันก็บังเกิดความกล้า พร้อมที่จะเผชิญเหตุการณ์ทุกวิถีทาง พระกรรมฐานกลัวสัตว์ป่าก็ไม่ใช่พระกรรมฐาน นอกจากภาษิตข้างต้นท่านยังกล่าวต่อไปอีกว่า ตกกระเทินกำคอแค่ บ่ยอมวางให้หางมันฟาด ตกกระเทินกำคอกระท้าง บ่วางให้แก่ผู้ใด ภาษิตบทนี้มีความหมายว่า กิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปดนั้น มันฝังแน่นอยู่ในสันดานของมนุษย์ เช่นเดียวกับจระเข้ที่กบดานแน่นิ่งอยู่ใต้น้ำ นานๆจึงจะโผล่หัวขึ้นมานอนอ้าปากตามชายฝั่ง พอแมลงวันเข้าไปไข่ มันจะคลานลงน้ำแล้วอ้าปากตรงผิวน้ำ เพื่อให้ไข่แมลงวันไหลออกไปเป็นเหยื่อปลา และเมื่อใดที่ปลาใหญ่ปลาเล็กหลงเข้ากินไข่แมลงวันในปากของมัน มันก็จะงับปลากลืนกินไปทันที ส่วนกระท้างนั้นก็เช่นเดียวกับกระรอก ซึ่งหัวหางกระดุกกระดิกอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นหากกำคอจระเข้และคอกระท้างไว้ให้มั่น ไม่ปล่อยให้จระเข้มันฟาดหาง และไม่ยอมให้กระท้างกระดุกกระดิกได้ จิตใจก็จะสงบเป็นปกติ ไม่กลัวเกรงต่อพยันตราย ถึงเสือจะคาบไปกินก็ไม่กระวนกระวายเป็นทุกข์ ท่านกล่าวกับสามเณรพรหมในตอนนั้นอีกด้วยว่า เมื่อเรามีสติกำหนดรู้เท่าทันมันดีแล้ว การตายนั้นถึงตายคว่ำหน้าก็ไม่หน่าย จะตายหงายหน้าก็ไม่จม กล่าวคือไม่ว่าจะตายด้วยวิธีใดๆก็ตาม สุคติเป็นหวังได้เสมอไป ดังนี้ หลังจากข่มสติให้หายกลัวเสือได้สำเร็จ การเที่ยวธุดงค์ก็เต็มไปด้วยความปลอดโปร่ง และต่อมาไม่นานนัก พระอาจารย์ฝั้นกับสามเณรพรหมก็บรรลุถึงท่าน้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งมีเรือรับส่งข้ามฟากกันอยู่เป็นประจำ จึงเรียกเรือมารับ แล้วข้ามกลับมาฝั่งไทย พอขึ้นฝั่งพักผ่อนได้ชั่วครู่ พระอาจารย์ฝั้นก็พาสามเณรพรหมเดินทางไปนมัสการพระอาจารย์มั่น ที่บ้านนาสีดา ตำบลกลางใหญ่ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี เมื่อนมัสการพระอาจารย์มั่นเรียบร้อยแล้ว ทั้งๆที่พระอาจารย์ฝั้นยังไม่ได้กราบเรียนให้พระอาจารย์มั่นทราบ ถึงเรื่องราวที่ได้ประสบมา แต่พระอาจารย์มั่นก็สามารถหยั่งรู้ได้อย่างน่าอัศจรรย์ เพราะจากการสนทนาตอนหนึ่ง พระอาจารย์มั่นได้กล่าวขึ้นมาลอยๆว่า ท่านฝั้น เณรพรหมได้ผีได้เสือเป็นอาจารย์น่ะดีแล้ว ผีกับเสือสอนให้รู้วิธีตั้งสมาธิให้มั่นคง สอนให้กำหนดจิตใจให้สงบ รู้เท่าความกลัว ว่าอะไรมันกลัวผีกลัวเสือ ถ้าจิตใจกลัว เสือมันกินจิตใจคนได้เมื่อไร มันกินร่างของคนต่างหาก นี่แหละเขาจึงพูดกันว่า ผู้ไม่กลัวตายไม่ตาย ผู้กลัวตายต้องตาย กลายเป็นอาหารสัตว์ ที่ท่านฝั้นใช้ภาษิตต่างๆ เป็นอุบายอันแยบคาย เตือนจิตใจให้รู้สึกตัวอยู่เสมอ ขณะได้ยินเสียงเสือนั้นชอบแล้ว ต่อจากนั้นพระอาจารย์มั่นได้ถามพระอาจารย์ฝั้นด้วยว่า จะไปเรียนหนังสือใหญ่ คือเรียนประถมกับประถมมูลกับมูลกระจายตามที่ได้ตั้งใจไว้จริงๆหรือ พระอาจารย์ฝั้นตอบว่ามีเจตนาไว้เช่นนั้นจริง พระอาจารย์มั่นเห็นความตั้งใจอย่างเด็ดเดี่ยวของพระอาจารย์ฝั้นจึงบอกว่า ท่านฝั้นไม่ต้องไปเรียนถึงเมืองอุบลหรอก อยู่กับผมที่นี่ก็แล้วกัน ผมจะสอนให้จนหมดไส้หมดพุงเลยทีเดียว หากยังไม่จุใจค่อยไปเรียนต่อที่หลัง ส่วนเณรพรหมเธอจะไปเรียนที่เมืองอุบลก็ได้ตามใจสมัคร สามเณรพรหมจึงได้แยกกันกับพระอาจารย์ฝั้น ตอนนั้นเป็นปลายปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ สามเณรพรหมลงไปเมืองอุบลกับพระอาจารย์สิงห์ ส่วนพระอาจารย์ฝั้นอยู่เรียนหนังสือใหญ่กับพระอาจารย์มั่น บางครั้งได้ออกบำเพ็ญภาวนาโดยลำพัง เมื่อขัดข้องสงสัยในข้ออรรถข้อธรรมอันใด ก็กลับเข้ามาเรียนถามพระอาจารย์มั่น ต่อมาพระอาจารย์ฝั้นได้ออกเที่ยวธุดงค์ไปทางอำเภอวาริชภูมิ ขณะไปพักอยู่ที่วัดป่าบ้านหนองแสง เกิดอาพาธเป็นไข้หวัด เป็นอุปสรรคต่อการบำเพ็ญภาวนาเป็นอย่างยิ่ง ทั้งยังเกิดความวุ่นวายในจิตใจทั้งกลางวันและกลางคืน อุบายแก้ไขที่เคยกำหนดรู้ได้ก็หลงลืมหมด ไม่ผิดอะไรกับการเดินป่า พบขอนไม้ใหญ่ขวางกั้น จะข้ามไปมันก็สูงขึ้น จะลอดหรือมันก็ทรุดต่ำลงติดดิน จะไปขวาไปซ้าย ขอนไม้มันก็เคลื่อนเข้ากลางกั้นไว้ทุกครั้ง เป็นเช่นนี้ถึงสามคืนก็ยังเอาชนะอุปสรรคไม่สำเร็จ เช้าวันรุ่งขึ้น พระอาจารย์ฝั้นออกไปบิณฑบาต กลับมาก็ฉันได้เพียงนิดหน่อย แต่ถึงกระนั้นท่านก็ยังตัดสินใจออกเดินธุดงค์ต่อ จัดแจงเครื่องบริขาร บ่าข้างหนึ่งสะพายบาตร บ่าอีกข้างหนึ่งแบกกลด ออกเดินไปทั้งๆ ทที่ยังไม่หายอาพาธ ระหว่างทางท่านได้พบสุนัขตัวหนึ่งกำลังแทะกระดูกอยู่ พอมันเห็นท่านก็วิ่งหนี แต่แล้วก็เลียบเคียงกลับมาแทะกระดูกต่อ เป็นเช่นนี้ถึงสามครั้ง ทันใดท่านได้เกิดธรรมสังเวช บังเกิดความสลดขึ้นในใจเป็นอย่างมาก จึงถามตนเองว่า ขณะนี้เธอเป็นฆราวาสหรือพระกรรมฐาน ถ้าเป็นฆราวาสก็เหมือนกับสุนัขแทะกระดูกนี่แหละ กระดูกมีเนื้อหนังเมื่อไหร่ อย่างมากก็กลืนลงคอไปได้แค่น้ำลายเท่านั้นเอง แต่นี่เธอเป็นพระกรรมฐาน เท่าที่เธอภาวนาไม่สำเร็จมาถึงสามคืน ก็เพราะเธออยากสร้างโลก สร้างภพสร้างชาติ สร้างวัฏฏะสงสารไม่มีสิ้นสุดแห่งความคิด อยากมีบ้านมีเรือนมีไร่มีนา มีวัวมีควาย อยากมีเมียมีลูกมีหลาน จะไปสร้างคุณงามความดีในที่ใดก็ไม่ได้ เพราะเป็นห่วงสมบัติและห่วงลูกห่วงเมีย พร้อมกันนั้นพระอาจารย์ฝั้นก็กล่าวภาษิตขึ้นมาบทหนึ่งมีข้อความดังนี้ ตัณหารักเมีย เปรียบเหมือนเชือกผูกคอ ตัณหารักลูกรักหลาน เปรียบเหมือนปอผูกศอก ตัณหารักวัตถุข้าวของต่างๆ เปรียบเหมือนปอผูกตีน สมบัติพัสถานต่างๆที่สร้างสมไว้ เมื่อตายลงไม่เห็นมีใครหาบหามเอาไปได้เลยสักคนเดียว มีแต่คุณงามความดีกับความชั่วเท่านั้นที่ติดตัวไป พระอาจารย์ฝั้นปลงด้วยว่า ถ้าเธอเป็นพระกรรมฐานไม่ควรคิดสร้างโลกวัฏสงสารเช่นนั้น ควรตั้งใจภาวนาให้รู้ให้เห็นในอรรถธรรม สิ่งทั้งหลายในโลกนี้ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตาทั้งสิ้น เมื่อกำหนดใจได้เช่นนั้น ไข้หวัดก็ดี ข้อขัดข้องต่างๆที่เกิดขึ้นในระหว่างอาพาธก็ดี ก็ปราศนาการไปสิ้น เกิดสติสัมปชัญญะ รู้อาการของจิตทุกลมหายใจเข้าออกต่อมาพระอาจารย์ฝั้นจึงได้เดินธุดงค์กลับไปนมัสการพระอาจารย์มั่นที่วัดมหาชัย อำเภอหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรธานี เมื่อไปถึงพอกราบพระอาจารย์มั่นเสร็จ ท่านก็บังเกิดความอัศจรรย์ใจอีกครั้งหนึ่ง เหมือนตอนกลับจากฝั่งลาวครั้งที่แล้ว เพราะพระอาจารย์มั่นได้หัวล่อกากขึ้นมาในทันใด แล้วกล่าวกับพระอาจารย์ฝั้นว่า ท่านฝั้น ครั้งก่อนได้ยินเสือร้องจิตใจถึงสงบ มาครั้งนี้ได้หมาแทะกระดูกเป็นอาจารย์เข้าอีกแล้ว จึงมีสติรอบรู้ในอรรถในธรรม ท่านฝั้นถือเอาหมาแทะกระดูกเป็นอุบายอันแยบคาย สำหรับเปลี่ยนจิตใจให้สงบ จนสามารถทำให้เห็นแจ้งในธรรมนั้นได้ถูกต้อง ชื่อว่าเป็นศิษย์ของพระพุทธองค์โดยแท้ การเห็นอะไรแล้วน้อมนำเข้ามาพิจารณาภายในจิตเช่นนี้เป็นการกระทำที่ชอบแล้ว น่าสังเกตว่าเมื่อพระอาจารย์ฝั้นสามารถฝึกจิตใจให้เข้มแข็งมั่นคง บำเพ็ญภาวนาได้ตลอดรอดฝั่ง โดยอุปสรรคใดๆไม่อาจมารบกวนได้แล้ว ท่านจึงได้ตัดสินใจขอรับการญัตติเป็นพระภิกษุฝ่ายธรรมยุตินิกาย เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบสองนาที ที่วัดโพธิสมพร จังหวัดอุดรธานี โดยมีเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์ จูมพันธุโล เมื่อครั้งเป็นที่พระครูสังฆวุฒิกร เป็นพระอุปชายะ พระรถเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระมุกเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ก่อนหน้านั้นในเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีพระอาจารย์มารับการญัตติเป็นธรรมยุตอีกสองรูป คือพระอาจารย์อ่อนญาณสิริ และพระอาจารย์อุ่น นอกจากนี้ยังมีพระอาจารย์กว่าสุมโนอีกรูปหนึ่ง ซึ่งพออายุครบบวชก็ได้อุปสมบทเป็นพระธรรมยุตินิกาย หลังจากพระอาจารย์ฝั้นญัตติเพียงไม่กี่วัน สำหรับพระอาจารย์ฝั้น ภายหลังญัตติแล้วท่านก็เดินทางไปหาพระอาจารย์มั่น ที่วัดอรัญญวาสี อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย และจำพรรษาอยู่ที่วัดนั้นเลย พระอาจารย์ต่างๆที่ร่วมจำพรรษาในปีเดียวกันนั้น คือปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ได้แก่พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์กู่ธรรมทินโน พระอาจารย์อ่อนญาณสิริ พระอาจารย์สาร พระอาจารย์ฝั้นอาจาโร พระอาจารย์กว่าสุมโน และยังมีพระภิกษุสามเณรอีกรวมถึง สิบหก รูป ระหว่างพรรษานั้น พระอาจารย์ฝั้นอาพาธเป็นไข้มาลาเรีย ออกพรรษาแล้วก็ยังไม่หายขาด ปรากฏว่าระหว่างอาพาธอยู่นั้น แม้จะมีไข้จับ แต่เมื่อถึงวันประชุมฟังโอวาทจากพระอาจารย์มั่น ท่านก็ไม่เคยย่อท้อ อุตส่าห์ไปฟังโอวาทมิได้ขาดเลยสักครั้งเดียว ยิ่งไปกว่านั้นการทำข้อวัดปฏิบัติ เช่นตักน้ำและปัดกวาดบริเวณวัด ทำความสะอาดเสนาสนะ ท่านก็ร่วมทำกับภิกษุสามเณรอื่นๆอยู่เสมอมา แม้จะมีผู้นิมนต์ให้ท่านหยุด ท่านก็ไม่ยอม การกระทำตนเหมือนไม่ได้ป่วยไข้ โดยใช้พลังจิตเข้าต่อสู้ดังกล่าว เป็นอุบายให้ท่านสามารถพลิกความป่วยเจ็บ มาเป็นธรรมอริยสัจขึ้นได้ จนกระทั่งพระอาจารย์มั่นถึงกับออกปากชมว่า ท่านฝั้นได้กำลังใจมากนะพรรษานี้ เมื่อใกล้จะออกพรรษาพระอาจารย์มั่นได้ประชุมหมู่ศิษย์เพื่อเตรียมออกเที่ยวธุดงค์หาที่วิเวก และได้จัดหมู่ศิษย์ออกไปเป็นพวกๆ โดยจัดพระอาจารย์กู่ พระอาจารย์อ่อน และพระอาจารย์ฝั้นให้ไปเป็นชุดเดียวกัน เพราะเห็นว่ามีนิสัยต้องกันมาก นอกนั้นก็จัดเป็นชุดๆอีกหลายชุด ก่อนออกธุดงค์พระอาจารย์มั่นได้สั่งไว้ด้วยว่าแต่ละชุดให้เดินธุดงค์เลียบภูเขา ภาวนาวิเวกไปตามแนวภูเขานั้น และแต่ละชุดก็ไม่จำเป็นต้องเดินธุดงค์ไปด้วยกันโดยตลอด ระหว่างทางท่านใดอยากไปพักวิเวกณที่ใด เช่นตามถ้ำซึ่งมีอยู่ตามทางก็ทำได้ เพียงแต่บอกเล่ากันให้ทราบในระหว่างพระภิกษุชุดเดียวกัน จะได้นัดหมายไปพบกันข้างหน้าเพื่อเดินธุดงค์ต่อไปได้อีก ครั้นออกพรรษาแล้วพระอาจารย์กู่กับพระอาจารย์อ่อนได้แยกไปทางภูเขาพระพุทธบาทบัวบกอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ส่วนพระอาจารย์ฝั้นออกไปทางบ้านนาบงตำบลสามขา ปัจจุบันเป็นตำบลกองนางอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย แล้วไปภาวนาอยู่ที่วัดร้างแห่งหนึ่ง พระอาจารย์ฝั้นพักอยู่ที่วัดร้างนั้นอีกหลายวัน จึงออกเที่ยวธุดงค์ต่อไป โดยเลียบไปกับฝั่งแม่น้ำโขง เมื่อเข้าเขตศรีเชียงใหม่ วันหนึ่งขณะที่ท่านออกเที่ยวไปจนค่ำ ได้พบศาลภูตาแห่งหนึ่งที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำ เป็นศาลากว้างครึ่งวา ยาวหนึ่งวา สูงจากพื้นประมาณหนึ่งศอก มุงหลังคาด้วยแผ่นไม้เล็กๆ คล้ายกระเบื้อง เปิดโล่งสามด้านข้าง ท่านจึงเข้าไปอาศัยพัก ตอนย่ำรุ่ง มีคนแจวเรือมาจอดที่ริมฝั่งน้ำตรงกับบริเวณที่ตั้งศาลภูตานั้น แล้วยกมือขึ้นอธิษฐานด้วยเสียงอันดังว่า ขอให้เจ้าแม่นางอ้ว บันดาลให้ค้าขายดีๆ ร่ำรวยอยู่เย็นเป็นสุข ท่านนึกขำ จึงออกเสียงแทนเจ้าแม่ไปว่า เออ เอาสิ เล่นเอาผู้นั้นรีบแจวหนีไปอย่างตกอกตกใจ ออกจากศาลภูตาแล้วท่านก็เที่ยวต่อไป และไปแวะพักที่วัดผาชัน หรือวัดอรัญญบรรพต ซึ่งอยู่ใกล้ฝั่งแม่น้ำเช่นเดียวกัน พักอยู่หลายวันจึงเลยไปถึงที่หินหมากเป้ง พักอยู่อีกระยะหนึ่ง ต่อมาจึงเดินทางย้อนกลับไปพบพระอาจารย์กู่และพระอาจารย์อ่อนที่พระพุทธบาทบัวบกตามที่ตกลงกันไว้ก่อนแยกทาง แต่พอถึงบ้านผักบุ้งเชิงเขาพระบาทบัวบก ก็ทราบว่าพระอาจารย์ทั้งสองได้ออกเดินธุดงค์ไปที่บ้านค้อแล้ว ท่านจึงพักอยู่ที่บ้านผักบุ้งห้าวัน โดยหาสถานที่สงบเจริญกรรมฐานอยู่ตามภูเขาลูกนั้น ระหว่างพำนักอยู่ที่นั่น มีเหตุการณ์อันไม่คาดฝันอุบัติขึ้น คือวันหนึ่งเมื่อท่านได้เดินขึ้นไปบนภูเขาเพื่อแสวงหาสถานที่สงบตามลำพัง ขณะผ่านราวป่า ท่านถึงกับสะดุ้ง เพราะได้ยินเสียงผิดสังเกตห่างออกไปไม่มากนักทางด้านข้าง เป็นเสียงคล้ายสัตว์กำลังตะกุยดินอยู่ สามัญสำนึกบอกท่านว่าคงเป็นสัตว์ใหญ่ อาจเป็นสัตว์ร้าย และอาจเป็นเสือก็ได้ พอนึกถึงเสือท่านก็ยืนนิ่งตัวแข็ง แล้วในอึดใจนั้นเอง ขณะที่ท่านกำลังสำรวมจิตใจมิให้ตื่นเต้นต่อเหตุการณ์ที่จะบังเกิดขึ้น สัตว์ตัวนั้นก็ผงกหัวพ้นก่อหญ้าอันรกทึบขึ้นมา เสือจริงๆนั่นแหละ เห็นจากหัวที่โผล่ขึ้นมา ตัวมันไม่ใช่เล็ก พอแน่ใจว่าเป็นเสือท่านก็เย็นวาบไปตามไขสันหลัง เหงื่อเม็ดโป้งๆผุดขึ้นตามใบหน้า ความรู้สึกบอกตัวท่านโดยฉับพลันว่า ถ้าหันหลังวิ่งเป็นเสร็จแน่ มันจะกระโจนเข้าใส่อย่างไม่มีปัญหา จึงพยายามสำรวมจิตใจให้แน่วแน่ เพื่อรับกับสถานการณ์ที่อุบัติขึ้นอย่างกระทันหัน ทุกลมหายใจในขณะนั้น มันให้ติดให้ขัด ไม่สะดวกได้เหมือนในภาวะธรรมดา นับว่าท่านตัดสินใจรับสถานการณ์ได้ถูกต้อง เจ้าเสือร้ายจ้องดูท่านได้เพียงสองสามอึดใจ ก็ร้องก้องป่า แล้วกระโจนหายกลับเข้าไปในป่า บรรดาพระเณรข้างล่างได้ยินเสียงร้องของเสือ ก็ตามขึ้นมาตะโกนถามว่าเกิดอะไรขึ้น ครั้นเมื่อทราบความจริงแล้ว ทุกรูปก็โล่งอกหลังจากเที่ยวธุดงค์ไปหลายแห่งแล้ว พระอาจารย์ฝั้นก็กลับมายังวัดอรัญญวาสี อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ซึ่งเป็นวัดที่ท่านจำพรรษา แต่ขณะที่กลับมาถึง ปรากฏว่าก่อนหน้านั้น พระอาจารย์มั่นออกเดินธุดงค์ไปที่ตำบลหนองลาด อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร ท่านจึงได้ติดตามไป พอถึงอำเภอสว่างแดนดิน ท่านก็เกิดอาพาธขึ้น การเดินทางจึงช้าลงและมาทราบภายหลังว่าพระอาจารย์เกิ่งอธิมุตตโก และพระอาจารย์ศรีลาอิสโรได้อาราธนานิมนต์พระอาจารย์มั่นไปอยู่บ้านสามผง อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม พระอาจารย์ฝั้นได้พยายามติดตามไปจนพบพระอาจารย์มั่น แต่อาการอาพาธของท่านก็ยังไม่หายดี พระอาจารย์มั่นจึงให้ท่านนั่งพิจารณาภายในร่างกายตลอดคืน ก็น่าอัศจรรย์อยู่ไม่น้อยพอรุ่งเช้า อาการอาพาธของท่านก็หายไปราวปลิดทิ้ง ท่านจึงตั้งใจว่าในปีต่อไปจะจำพรรษาอยู่กับพระอาจารย์มั่นอีก พอเดือนเจ็ดปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้ หกสิบเก้า พระอาจารย์ฝั้นได้เข้าร่วมทำยติกรรม พระอาจารย์เกิ่งอธิมุตตโกและพระอาจารย์ศรีลาอิสโร พร้อมทั้งพระภิกษุที่เป็นศิษย์ของท่านทั้งสองอีกประมาณยี่สิบองค์อีกด้วย ที่โบสถ์น้ำหนองสามผง โบสถ์น้ำที่ท่านจัดสร้างขึ้นนี้ใช้เรือสองลำ ลอยเป็นโป๊ะ เอาไม้พื้นปูเป็นแพ แต่ไม่มีหลังคา เหตุที่สร้างโบสถ์น้ำทำสังฆกรรมคราวนี้ ก็เพราะในป่าจะหาโบสถ์ให้ถูกต้องตามพระวินัยไม่ได้ การทำยติกรรมครั้งนี้ได้อาราธนา ท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์ จูมพันธุโล เมื่อครั้งเป็นพระครูชิโนวาทธรรมรงค์ มาเป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากนั้นอีกเจ็ดวัน ท่านอาญาครูดี ซึ่งเป็นอาจารย์ของพระอาจารย์ฝั้นมาก่อน ก็เดินทางมาขอยติอีกรูปหนึ่ง ณ ที่เดียวกันนี้ ก่อนเข้าพรรษาประมาณเจ็ดวัน กำนันบ้านดอนแดง คอกช้าง อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม พร้อมด้วยลูกบ้านอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งเลื่อมใสศรัทธาในคณะพระปฏิบัติสัทธรรมชุดนี้ ได้เข้ามาพบ และขอร้องให้พระอาจารย์มั่นไปจำพรรษาที่บ้านดอนแดงคอกช้าง แต่พระอาจารย์มั่นมีเหตุอันจำเป็นต้องขัดข้อง จึงให้พระอาจารย์กู่พระอาจารย์ฝั้นและพระอาจารย์กว่าไปจำพรรษาที่บ้านดอนแดงคอกช้าง ตามที่ชาวบ้านปรารถนา ซึ่งนับเป็นพรรษาที่สองของพระอาจารย์ฝั้น หลังจากออกพรรษาแล้วพระอาจารย์มั่นได้เดินทางมาที่บ้านดอนแดงคอกช้าง พร้อมด้วยพระภิกษุสามเณรประมาณเจ็ดสิบรูป และได้มีการประชุมหารือกันในเรื่องที่จะไปเผยแพร่ธรรม และไปโปรดเทศนาญาติโยมที่เมืองอุบล พร้อมกันนั้นก็ได้หารือในการที่จะให้โยมมารดาของพระอาจารย์มั่น ย้ายไปอยู่ที่เมืองอุบลด้วย เมื่อตกลงกันแล้วก็ปฏิบัติไปตามนั้น เมื่อส่งโยมมารดาของพระอาจารย์มั่นไปอยู่เมืองอุบลแล้ว ก็แยกกันเดินทางออกเป็นหมู่หมู่ สำหรับพระอาจารย์ฝั้นได้เดินทางออกจากบ้านดอนแดงคอกช้างกับพระอาจารย์กู่ พระอาจารย์อ่อน และพระอาจารย์กว่า และพระเณรอีกสองสามรูป เดินธุดงค์ไปตามป่าเขา ผ่านบ้านตาล บ้านนาว่า บ้านนางัว บ้านโพสว่าง จนถึงบ้านเชียงเครือ แล้วพักอยู่ที่สกลนครเจ็ดวัน จึงออกเดินธุดงค์ไปทางอำเภอนาแก ลัดป่าข้ามภูเขาไปยังบ้านห้วยทราย อำเภอคำชะอี จังหวัดนครพนม แล้วเดินธุดงค์เข้าสู่เขตเมืองอุบล ระหว่างเดินธุดงค์ร่วมกันมา พระอาจารย์อ่อนเกิดความวิตกและกล่าวขึ้นว่า เมื่อไปพบกับพระอาจารย์มั่นที่เมืองอุบลแล้ว ที่นั่นมีพวกญาติโยมที่เล่าเรียนพระปริยัติธรรม จนแตกฉานเป็นปราชญ์อยู่มาก ถ้าโยมเหล่านั้นตั้งปัญหาธรรมต่างๆ พระอาจารย์มั่นคงต้องตอบได้ไม่ติดไม่คา แต่ถ้าถามพระอาจารย์มั่นแล้ววกมาถามพวกศิษย์อย่างเราๆบ้าง ว่าจะเก่งเหมือนพระอาจารย์มั่นหรือไม่ประการใด พวกศิษย์อย่างเราจะตอบปัญหาได้หรือไม่ก็ไม่ทราบ พระอาจารย์ฝั้นได้กล่าวว่าจะไปกลัวทำไมในเรื่องนี้ ธรรมทั้งหลายเกิดขึ้นที่ใจรวมอยู่ที่ใจ พวกเรารู้จุดรวมของธรรมทั้งหลายอยู่แล้ว ตอบเข้าไปวันยังค่ำก็ไม่มีอับจน เรื่องนี้ไม่ต้องวิตก พระอาจารย์อ่อนได้ฟังดังนั้นก็เกิดกำลังใจหายวิตกไปได้เวลาของรายการแบ่งปันเรื่องดีๆในวันนี้หมดลงอีกแล้วนะคะ ดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน อย่าลืมติดตามฟังในตอนต่อไปนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกายสุขใจ สวัสดีค่ะ